สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาชิมแกงบวบเหลี่ยมใส่เห็ดขอนขาวค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำบวบเหลี่ยมมาปอกเอาเหลี่ยมมันทิ้งก่อนนะคะนำเห็ดและบวบที่ปอกแล้วไปล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นจึงนำบวบมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ส่วนเห็ดก็จะใส่เป็นดอกอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเราเตรียมบวบและเห็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ ซึ่งเครื่องปรุงของน้ำพริกแกงก็จะมีพริกดิบ ตะไคร้ กระเทียม และปลาร้าสับค่ะ หญิงมอจะนำเครื่องปรุงทุกอย่างไปโขลกรวมกันก่อนนะคะ จากนั้นจึงนำน้ำใส่หม้อไปตั้ง ให้น้ำเดือดแล้วใส่น้ำพริกที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วลงไปในหม้อนะคะ เมื่อเราใส่น้ำพริกลงไปเรียบร้อยแล้ว จึงตามด้วยเห็ด จากนั้นจึงใส่บวบตามลงไปเลยค่ะ ตั้งไฟสักระยะหนึ่ง เมื่อเห็นบวบเปลี่ยนสีจึงตักบวบออกมาบีบดูนะคะ หากบวบนิ่มแสดงว่าสุกแล้วจึงปิดไฟค่ะ และนี่คือหน้าตาของแกงบวบเหลี่ยมใส่เห็ดขอนขาวนะคะ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างน้อยก็ได้รู้สูตรง่ายๆของการแกงบวบเหลี่ยมใส่เห็ดขอนขาว หากท่านไม่ชอบปลาร้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นกะปิก็ได้นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ